คนเกิดวันอาทิตย์ คุณฟังทางนี้ สีเสื้อที่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันอาทิตย์ตามทักษา ใส่แล้วเสริมมงคลเพิ่มความมั่นใจ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เอาละฮะหลายๆท่านเคยเป็นไหมครับ ว่าเปิดตู้มาแล้วเนี่ยเสื้อผ้าเต็มตู้ไม่รู้จะใส่สีเสื้ออะไรดี พระอาจารย์มีตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะหยิบจับเสื้อผ้าใส่เพื่อความเป็นมงคล เพิ่มความมั่นใจให้ชีวิตเรานั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าสีเสื้อนี้ใส่ตามทักษะพยากรณ์เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ถ้าท่านใส่สีเสื้อสีชมพูหรือสีโอรส จะเป็นเดชนะครับทำให้มีอำนาจวาสนากิตยศมีชื่อเสียงนะครับ ใส่ไปทางไหนแล้วก็จะทำให้คนเนี่ยเกรงกลัวนะครับ มีบารมีมากนั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดใส่เสื้อสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นสีนะครับ ก็จะมีความเขาเรียกว่ามีความมีโชคลาภมีเงินทองไหลเข้ามานะครับ จะมีโชคลาภจะมีเงินทองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีความเป็นสิริมงคลนะจะมีได้หลักทรัพย์ ถ้าท่านต้องการที่จะไปพูดเรื่องเงินเงินทองทองกับใครก็แนะนำให้ใส่สีเสื้อสีนี้ไปนะครับ ย้ำคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะให้ใส่สีเสื้อสีเขียวไปนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ใส่เสื้อสีเทาหรือสีดำนะครับ ก็จะเป็นมนตรีนะครับ คือมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู หรือต้องการที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เราก็ควรที่จะใส่เสื้อสีเทาหรือสีดำไปนะครับ เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเมตตาอุปถัมภ์แล้วก็ค้ำชูเรานะครับ พูดอะไรผู้ใหญ่ก็จะเชื่อฟัง พูดอะไรผู้ใหญ่ก็จะเมตตานั่นเองนะครับ และสีเสื้อที่เป็นกาลกินีนะครับ คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน เป็นสีที่ไม่ถูกโฉลกกับวันเกิดของท่านเลยนะครับ ถ้าใส่สีที่เป็นกาลกินีนะครับ ก็จะมีอุปสรรคมากนะครับ มีความทุกข์ยากจะมีรายจ่ายฟุ่มเฟือยนะครับ แล้วมีความเขาเรียกว่า เป็นคนที่ทำแล้วก็จะไม่ค่อยมีสตินะครับ ถ้าใส่เสื้อสีนี้ย้ำนะครับ นี่คือเป็นตัวช่วยในการคัดสรรเสื้อผ้าเท่านั้น และเป็นการเสริมมงคลให้แก่ตัวเอง ไม่มีเจตนาที่ทำให้ท่านเนี่ยลุ่มหลงในศาสตร์ของโหราศาสตร์แต่อย่างใดนะครับ ท่านจงใช้ปัญญาในการพิจารณาฟังคลิปวิดีโอที่พระอาจารย์ลงให้ทุกคลิปด้วยตัวท่านเองนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจ กดให้ของขวัญ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟเป็นรายการโปรด กดแชร์ให้เพื่อนที่เรารักเพื่อที่จะทราบข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย